คุณจะทำอย่างไร ถ้าลูกชายของคุณไล่คุณออกจากบ้านกลางสายฝน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ไม่มีใครคาดคิด ความลับที่ซ่อนมานานหลายปีกำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมหรือยังที่จะได้รู้ความจริงที่สะเทือนใจที่สุดในชีวิต ฝนตกหนักลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน หยดน้ำกระทบหลังคาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แม่ยืนตัวเปียกชุ่มอยู่หน้าประตูบ้าน มือสั่นร่างกายเย็นเฉียบจากสายฝน ลูกชายของเธอยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง เขายื่นมือไล่แม่ออกจากบ้าน คำพูดดังชัดเจนแต่เย็นชา แม่ได้แต่ยืนมองฝนซัดหน้าเต็มแรง พื้นดินเลอะไปด้วยโคลน รองเท้าแม่เต็มไปด้วยน้ำและเศษใบไม้ หัวใจแม่สั่นระริกเหมือนจะหยุดเต้น เสียงฟ้าร้องกึกก้องอยู่รอบตัว แม่พยายามเรียกลูกชาย แต่คำพูดถูกกลืนหายไปกับเสียงฝน เธอเริ่มก้าวออกจากประตู น้ำฝนซัดหน้าเต็มแรงจนแทบมองไม่เห็น แม่รู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความกลัวและความอับอายแทรกซึมในหัวใจ ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงลงสู่ความมืด ทันใดนั้นเธอเห็นซองจดหมายเปียกน้ำหล่นอยู่ริมรั้วบ้าน แม่หยิบมันขึ้นมาด้วยมือสั่น เปิดออกแล้วสายตาเธอเบิกกว้าง ความลับที่ไม่มีใครรู้ ถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตา หัวใจแม่เต้นแรงจนแทบทะลุอก ความจริงที่ซ่อนมานานหลายปี ถูกเปิดเผยในวันที่ฝนตกหนักที่สุด เธอไม่สามารถขยับปากพูดอะไรได้ ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกและเสียงฟ้าร้อง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ในขณะที่ฝนยังตกไม่หยุด เธอค่อยๆเข้าใจว่า เหตุผลที่ลูกชายไล่เธอออก เกี่ยวข้องกับความลับนั้น แต่ไม่มีใครเคยคาดคิด ว่าความจริงจะโหดร้ายและสะเทือนใจขนาดนี้ แม่ยืนกลางสายฝน ร่างเปียกชุ่มจนเสื้อผ้าหนักอึ้ง แต่สายตาเธอยังจับจ้องซองจดหมายในมือ ทุกตัวอักษรบนกระดาษชัดเจนแม้เปียกน้ำ ใจเธอสั่นระริกเหมือนจะหยุดเต้น ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้ ฝนซัดตัวเขาเหมือนแรงโกรธในใจยังไม่จาง สายตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด แม่ไม่พูดอะไร แต่หัวใจเธอกำลังร้องขอให้ลูกชายเข้าใจ เธออ่านข้อความอีกครั้ง น้ำตาไหลรวมกับฝนที่ตกลงบนแก้ม ความลับนั้นคือสิ่งที่แม่เก็บซ่อนมานานหลายปี สิ่งที่เธอทำเพื่อปกป้องลูกชาย กลับกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาโกรธและไล่เธอออก ฝนยังคงกระหน่ำ เสียงฟ้าร้องก้องกังวานเหมือนโลกทั้งใบกำลังประณาม แม่ค่อยๆก้าวไปใกล้ลูกชาย แต่เขายังคงยืนนิ่ง เหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง หัวใจแม่เจ็บปวด ทุกความทรงจำในอดีตวิ่งผ่านหัว วันที่เธออดข้าวเพื่อให้ลูกชายกิน วันที่เธอทำงานหนักจนตัวสั่น ทุกความเสียสละกลับถูกมองข้าม และตอนนี้ถูกทำให้เป็นเรื่องโกรธเคือง สายฝนทำให้ทุกเสียงรอบตัวพร่าเลือน แต่แม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน มันตะโกนว่าเธอรักลูกชายมากแค่ไหน แต่ความรักนั้นไม่ได้ทำให้เขาเข้าใจทันที เธอถอนหายใจลึก มือที่เปียกน้ำยังคงยื่นซองจดหมายไปข้างหน้า ลูกชายรับซองนั้นด้วยมือสั่น สายตาเขาอ่านแล้วเริ่มเบิกกว้าง ความโกรธค่อยๆเปลี่ยนเป็นความตกใจ หยาดน้ำฝนผสมกับน้ำตาไหลลงแก้มเขา เหมือนทั้งโลกกำลังพังทลายตรงหน้า แม่ยืนมอง ความเงียบรอบตัวหนักอึ้งเหมือนถูกฝังไว้ ทุกหยดฝนเหมือนบีบหัวใจให้เจ็บปวดยิ่งขึ้น ลูกชายมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ในที่สุดเขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น ความตึงเครียดเหมือนคลื่นซัดเข้าหาแม่ ทุกความเจ็บปวดทุกการเสียสละกำลังปรากฏต่อหน้าเขาอย่างชัดเจน แม่ถอนหายใจอีกครั้ง น้ำฝนเย็นเฉียบแต่ใจเธอกลับร้อนรุ่ม เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยแล้ว มันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่สามารถย้อนกลับเหมือนเดิมได้อีก ลูกชายค่อยๆวางมือบนไหล่แม่ หัวใจทั้งคู่เต้นแรงจนได้ยินชัด ฝนยังคงตกไม่หยุด แต่เหมือนมีความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่ ความโกรธความเจ็บปวด และความสับสนค่อยๆถอยห่าง เหลือเพียงความเข้าใจและความเศร้า แม่มองลูกชาย และในดวงตาเขาเริ่มเห็นน้ำตา น้ำตาที่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความตระหนักถึงสิ่งที่แม่ทำ ทุกการเสียสละทุกการปกป้อง ในที่สุดถูกเข้าใจ ฝนยังคงซัดลงมา พื้นเปียกจนสะท้อนแสงไฟจากบ้าน โลกภายนอกยังมืดและโหดร้าย แต่ตรงนี้ตรงกลางสายฝน แม่และลูกชายเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกัน และความลับที่ถูกเก็บไว้หลายปี กลายเป็นสะพานเชื่อมหัวใจที่เคยแตกสลาย ฝนยังคงซัดลงมาไม่หยุด แม่ยืนตัวสั่นแต่หัวใจเริ่มสงบ ลูกชายยังยืนอยู่ตรงหน้า สายตาของเขายังเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เริ่มมีความเข้าใจปะปนอยู่ แม่พูดเสียงเบา ฉันทำทุกอย่างเพื่อลูก เพื่อลูกจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าฉัน คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่น เหมือนฝนที่ตกกระทบพื้นดินทุกหยด ลูกชายเงียบ แต่ดวงตาของเขาสั่นไหว น้ำตาเริ่มไหลรวมกับฝนที่เปียกหน้าตา ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกหนาทึบ เสียงฟ้าร้องเหมือนสะท้อนความเจ็บปวดในใจ แม่ยกมือขึ้นเช็ดน้ำฝนและน้ำตาของตัวเอง แต่ไม่สามารถซ่อนความสับสนในใจลูกชายได้ เขาก้าวถอยไปหนึ่งก้าว แต่แล้วหยุด เหมือนกำลังต่อสู้กับความโกรธและความเสียใจ แม่ ทำไมแม่ไม่บอกฉัน เสียงเขาแทบสั่น แม่มองเขา หัวใจแม่เจ็บปวดเกินกว่าที่จะอธิบาย ทุกหยดฝนเหมือนหยดน้ำตาที่ตกบนใจ แม่ค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ มือสั่นเล็กน้อยขณะยื่นไปสัมผัสไหล่ลูกชาย ฝนสาดเต็มหน้าแต่เธอไม่สน ความจริงที่ซ่อนมานานหลายปีทำให้เธอรู้ว่าเวลาสำหรับการอธิบาย มาถึงแล้ว ลูกชายเงยหน้ามองแม่ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แม่ถอนหายใจลึก เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด ทุกความเหน็ดเหนื่อย ทุกการอดทน ทุกความเสียสละที่เธอเก็บไว้ในใจ ฝนยังคงกระหน่ำ แต่เหมือนทุกคำพูดของแม่ทำให้ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง น้ำตาของลูกชายไหลอาบแก้ม ทุกความเข้าใจใหม่เกิดขึ้นพร้อมกัน เขาจับมือแม่แน่น ราวกับไม่อยากปล่อยไปไหน แม่มองลูกชาย หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็อบอุ่นจากความเข้าใจที่เพิ่งเกิดขึ้น โลกภายนอกยังมืดและเปียกชุ่ม แต่ตรงนี้ตรงกลางสายฝน ความรักและความเสียสละของแม่ เริ่มเยียวยาหัวใจของลูกชาย ทันใดนั้นเสียงฝนที่กระทบหลังคา เหมือนเบาลงเล็กน้อย ราวกับฟ้าเองก็สงบลง แม่และลูกชายยืนอยู่ตรงนั้น เปียกปอนแต่ใจเต็มไปด้วยความจริง ความลับที่ปกป้องมาหลายปี ได้สร้างสะพานของความเข้าใจและความรัก ลูกชายกอดแม่แน่น น้ำตาไหลปนฝนเต็มใบหน้า แม่ตอบโอบเขา หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสุขปนกัน ทุกความโกรธทุกความเข้าใจผิด ตอนนี้ถูกลบล้างด้วยความจริง ฝนยังคงตก แต่โลกตรงหน้าพวกเขาเหมือนหยุดหมุน แม่และลูกชายเข้าใจทุกสิ่ง ความรักที่ถูกซ่อนความเสียสละที่ไม่เคยถูกเห็นค่า ตอนนี้ปรากฏชัดเจน เป็นบทเรียนของหัวใจที่เจ็บปวดที่สุด แต่ก็สวยงามที่สุดในชีวิต ฝนยังคงตกไม่หยุด แต่โลกตรงหน้าพวกเขาเหมือนเงียบสงัด แม่และลูกชายยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน มือทั้งสองประสานกันแน่น ราวกับไม่อยากปล่อยมือจากกันอีก ลูกชายเริ่มพูดเสียงสั่น แม่ ทำไมแม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ทำไมไม่บอกผม เสียงเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่มองลูกชาย น้ำตาของเธอไหลรวมกับฝนที่กระหน่ำ เพราะฉันกลัว กลัวลูกจะเจ็บปวด กลัวลูกจะเสียใจ คำพูดนั้นเหมือนมีควันไฟลอยขึ้นในความมืด ร้อนแรงแต่เปราะบาง ลูกชายก้มหน้าลง ฝนสาดเต็มใบหน้า แต่คราวนี้น้ำตาเขาไหลออกมา ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวด แต่เป็นความเข้าใจ เป็นความรู้สึกผิด และความซาบซึ้งในความรักของแม่ แม่ก้าวเข้ามาใกล้ ยกมือไปแตะใบหน้าลูกชาย น้ำฝนและน้ำตาผสมกัน แต่เธอไม่สน ทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อลูก เสียงแม่สั่นแต่เต็มไปด้วยความจริง ลูกชายไม่พูดอะไร แต่หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ทันใดนั้นฟ้าแลบแล้วฟ้าร้องดังกึกก้อง เหมือนประกาศความจริงที่เพิ่งเปิดเผย ฝนซัดแรงขึ้นอีกครั้ง แต่ทั้งแม่และลูกชายไม่ถอย พวกเขายืนท่ามกลางสายฝน รับรู้ถึงความเจ็บปวดและความรักในเวลาเดียวกัน ลูกชายค่อยๆก้าวเข้าไปกอดแม่แน่น หัวใจทั้งคู่สั่นสะท้าน ความโกรธความเข้าใจผิด และความเจ็บปวดทั้งหมด ถูกแทนที่ด้วยความรักที่ชัดเจนที่สุด แม่กอดลูกชายแน่น ราวกับไม่อยากปล่อยเขาไปไหน ฝนยังตกหนัก แต่พวกเขารู้สึกอบอุ่นจากการกอด ทุกความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายปี ตอนนี้ปรากฏชัด มันทำให้ความเข้าใจเกิดขึ้น และความรักที่แท้จริงปรากฏออกมา ลูกชายยกหน้ามองแม่ น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพูดเสียงเบาแต่มั่นคง ผมเข้าใจแล้วและผมขอโทษ แม่โอบเขาแน่นกว่าเดิม หัวใจเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความสุข ทุกหยดฝนที่ตกลงมาบนร่างทั้งสอง เหมือนชำระทุกความผิดพลาดและความเจ็บปวด ทั้งสองยืนกลางสายฝน โลกภายนอกอาจโหดร้ายและมืดมน แต่ตรงนี้ในความเปียกปอนและความเหน็บหนาว พวกเขาได้พบความจริง และความรักที่แท้จริง ความเสียสละที่ถูกเห็นค่า ความเข้าใจที่มาพร้อมกับน้ำตา และความผูกพันที่ไม่สามารถทำลายได้ ฟ้าร้องครั้งสุดท้าย ฝนเริ่มซา แม่และลูกชายยังคงโอบกอดกัน หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ผ่านพ้น และความหวังที่เริ่มเกิดขึ้น พวกเขารู้แล้วว่าแม้โลกจะโหดร้าย ความรักและความจริงจะเยียวยาหัวใจให้เข้มแข็ง ฝนเริ่มซา เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาเบาลงเรื่อยๆ แม่และลูกชายยังคงยืนโอบกอดกัน ความอบอุ่นจากร่างกายและหัวใจ แทนที่ความเจ็บปวดและความเข้าใจผิดทั้งหมด ลูกชายค่อยๆ ปลดมือจากแม่ แต่ยังมองตาเธอด้วยความรักและความเข้าใจ ผมสัญญาจะไม่ปล่อยให้แม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้อีก แม่ยิ้มเบาๆ น้ำตายังคงไหลรวมกับฝนที่ตกช้าๆ แต่คราวนี้มันเป็นน้ำตาของความโล่งใจและความสุข ทั้งสองเดินเข้าบ้านด้วยกัน รองเท้าเปียกปอนแต่หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม่ปัดน้ำฝนออกจากเสื้อผ้าให้ลูกชาย และลูกชายจับมือแม่แน่น เหมือนสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันอีก บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงบ เสียงฝนเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน แต่ความรักและความเข้าใจใหม่ เต็มล้นอยู่ในทุกมุมของหัวใจ แม่และลูกชายยืนมองนอกหน้าต่าง สายรุ้งเล็กๆโผล่เหนือท้องฟ้าหลังฝน ราวกับประกาศว่าความทุกข์ผ่านพ้นไปแล้ว และความรักที่แท้จริงยังคงอยู่ คืนนี้ ทั้งสองหลับลงด้วยหัวใจเบา รู้ว่าแม้โลกภายนอกยังคงโหดร้าย แต่ตรงนี้ตรงกลางสายฝน พวกเขาได้พบความสงบ และได้เรียนรู้ว่าความรักความเข้าใจและความจริง สามารถเยียวยาทุกความเจ็บปวดในชีวิตได้